ถ้า 3 ปีย้อนหลัง
ครับ
เรายังทำไม่
ครับ แผนปฏิบัติการใช่ไหมครับ
ตามมาตรฐาน
ทำยังไงครับมีคนเสนอแนะบอกว่าให้ทำใหม่ นะ คือมันอย่างนี้นะครับผมว่าเนี่ยเราทำเองมาเนี่ย เราก็ปรับปรุงของเราได้ใช่ไหม ทำได้นะ เราก็ลองถอยหลังไปดูซิว่า2 ปีคืนหลังน่ะ ตัวไหนที่มันไม่ชัดนะเราก็ทำทดแทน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 แล้วเราก็ไปดูแผนปฏิบัติการประจำปีว่ามันถอดมาจากแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานี่ไหมให้มันตรงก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 ัน นะครับแล้วโครงการกิจกรรมอะไรต่างๆก็ให้มันสอดรับกัน เรายังทำได้นะเพราะเราทำเอง ใช่ไหมครับ นะเราปรับปรุงข้อมูลแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้แต่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน มันจะไม่ได้เกิดความขัดแย้ง นะแต่อีกคนหนึ่งไปหลอยแก้มันมีโรงเรียนหนึ่งนะประเมินรอบ3เนี่ย เขาก็ไปเห็นแล้วครับ เห็นไหน SCR อยู่2 เล่ม ตอนแรกเขาเอาเล่มหนึ่งส่งแล้วปรากฏว่าดันมีครูอีกคนหนึ่งเอาอีกเล่มหนึ่งมาวางเขาก็เปิดดู ผลต่างกันครับ ปีเดียวกันในรายงานเนี่ย เขาก็ผมก็ไปคราวนี้เขาก็บอกว่า ตอนนั้นสมศเขามาประเมินเขาทวง SCR ไม่เหมือนกันอย่างนั้นนะเอ้ามันไม่เหมือนได้ยังไงอ่ะ นะตอนแรกก็เอาเล่มนี้มา แต่อยู่ๆก็ไม่รู้ว่าเอาเล่มนี้มายังไงเห็นเป็น2 เล่มเขาก็เปิดดูว่ามันทำไมไม่เหมือนกัน นะ นี่คือความไม่รอบคอบ ถ้ามันไม่เหมือนตรงนั้นถ้าปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เอาออกห่างๆอย่าเอามา ปะปนแต่สอบถามแล้วเป็นการลักษณะของบุคคลภายในเกิดความขัดแย้งกัน เสร็จแล้วก็เอามาเสียบให้กรรมการเห็นเพื่อต้องการที่จะประชด ของเราอย่าทำนะครับ มันศักดิ์ศรีของอุดรธรรมานุสรณ์นะครับ นะ คนคนเดียวเนี่ยทำให้ สังคมเขา ไม่รับตรงนี้อย่าทำเราต้องสร้างและเสริม นะเพื่อองค์กรของเราเราต้องช่วยกันเนี่ยเหมือนกับวันนี้เลยทุกคนรับทราบแล้วเป็นหน้าที่ที่เราต้องช่วยกัน อย่านะลักษณะนั้นอย่าเด็ดขาด นะแต่เราเรื่องอะไรไม่ดี ก็ไปเล่าให้เขาฟังไงอย่านะครับ นะ ถึงแม้ว่ามันไม่ดีก็อย่าให้เขารู้ แม้ว่าให้เขารู้ก็อย่าให้เห็นหลักฐาน นะแต่หลักฐานสร้างไว้แล้วก็ไปเผาซะเลยนะมันไม่ใช่นะอย่าให้มาซ้อนกันเดี๋ยวมีมือดีเอาไปแทรกแซง นะครับ <laughs> มีอะไรถามอีกน้องถาม ถามเพื่อเข้าใจนะครับอันนี้ นะเอาทนอีกนิดนึงก่อนจะถึงบ่าย 3เนี่ยไม่ต้องรีบ อีก10 นาทีโนมีการกำหนดว่าจะเหลืออีก10 นาที หน้าแฟ้มใช่ไหมครับ นะครับนะเอามาดูตัวอย่าง บอกว่าสรุป ด้านไหนครับ13นะ การจัดการศึกษา คือ ด้านใดนั่นด้านใด สังคมในการเรียนรู้ ครับ คือตัวสรุปนะตัวนี้ก็ดีอยู่ เพียงแต่ว่า นะครับ ทำอย่างไรจะเห็นให้มันชัดๆหน่อยกระดาษสีดีไหมตัวสรุป ดีอยู่แล้วนะกระดาษสี ใช้ได้นี่ใช้ได้ คือเราจะสรุปผลของการดำเนินงาน ในมาตรฐานตัวนี้แล้วเราก็แบ่งเป็นตัวชี้วัดชี้วัดชี้วัดสรุปไว้ นะครับ นะเราก็จะพอเปิดมาปุ๊บเขาจะดูตัวนี้ก่อนตัวป่าหน้า วิธีการดำเนินผลการพัฒนาแนวทางการพัฒนาจุดเด่นจุดด้อยจุดควรพัฒนาอะไรต่างๆใส่ลงไปด้วยนะครับ นะให้เห็นว่า นะ แนวทางการพัฒนาโอเคตัวนี้ก็ได้นะวิธีการพัฒนาเราทำอย่างไร เสร็จแล้วคือให้มันเห็นนะครับให้มันเห็นหนึ่ง input เนี่ยตัวสรุปไปนะฝากนะหนึ่งเห็น input มันมีงานมีกิจกรรมมีโครงการอะไรที่สนับสนุนส่งมันเข้าไปเนี่ยนะบันทึกไปด้วย เดี๋ยวจะลืมหนึ่ง input สอง process เราใช้กระบวนการอะไรขับเคลื่อนเมื่อมีโครงการอะไรขับเคลื่อนในแต่ละมาตรฐานแต่ละตัวบ่งชี้เลยนะให้มันเห็นสองตัวนี้ ตัวที่สามให้มันเห็น output ผลผลิตที่มันเกิดเนี่ยที่เรารายงานมาเนี่ยว่าคุณภาพได้4ได้5ได้ดีเยี่ยมดีมากอยู่เนี่ย นะครับครับเอาตัวนี้มาสรุปนะคือตอนสรุปให้มันเห็นกระบวนการและ4 outcome ให้มันเห็นรางวัล ให้มันเห็นไม่มีไม่ต้องเขียนถ้ามีเขียนใส่ นะครับเพราะนั้นสรุปด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นตั้งแต่ input process output outcome นะ เสร็จแล้วมันก็จะสะท้อนรายละเอียดข้างใน นะครับอันนี้ฝากนะนี่ปกแล้วใส่สีเลยครับอย่าให้มันเหมือนสีอื่น ใส่ปกสี คือหมายความว่าตัวสรุปนะให้มันเป็นกระดาษสีซะ เห็นปุ๊บเนี่ยมันรู้ บางอย่างนะครับบางอย่างเราใช้เป็นกราฟ อย่างเช่นมาตรฐานด้านผู้เรียน6มาตรฐานเนี่ยถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบแต่ละปี3ปีน่ะในแต่ละ มาตรฐานหรือตัวบ่งชี้ต่อตัวบ่งชี้ให้เห็นกราฟมันขึ้นครับ มันจะเห็นความแตกต่างกันสรุปโดยกราฟ จากกราฟจากตาราง นะครับสรุป มันจะดูง่าย ส่วนรูปภาพเอาไว้ภาคผนวกหลังแฟ้ม นะอันนี้คือร่องรอย ไม่ต้องไปจัด12ตัวบ่งชี้จัด15มาตรฐาน65ตัวบ่งชี้ของเรา นะครับ นะอ่ะมีอะไรอีกไหมครับตัวที่สรุปป่าหน้า นะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งฝากนะ ตัวประกาศใช้มาตรฐานเนี่ย มันจะต้องเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาโดยเฉพาะประธานสถานศึกษาเห็นชอบ ต้องเซ็นนะแผนเหมือนกันแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาก็ดีหรือแผนปฏิบัติการประจำปีก็ดี คณะกรรมการประธานคณะกรรมการสถานศึกษาลงนาม พร้อมกับผอ.ก็ได้ นะครับเขาเห็นชอบ เพราะว่าทุกอย่างจะต้องผ่านกระบวนการจาก การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา เพราะนั้นโรงเรียนไม่ได้โดดเดี่ยวนะ โรงเรียนต้องนึกถึงเขานะครับเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งบทบาทก็คือ ในมาตรฐานที่เท่าไหร่นะที่พูดถึงเรื่องคณะกรรมการสถานศึกษานะที่รายงานไปนะ มาตรฐานที่ 8ที่ 9มันคือมันสะท้อนภายในกับภายนอก8กับ9มันคู่กัน นะตัวเนี้ย คือบทบาทตัวนี้เนี่ยสำคัญนะครับไปดูของเราตัวนี้มีคู่มือของคณะกรรมการสถานศึกษาหรือยัง คณะกรรมการสถานศึกษารู้บทบาทของเขาหรือยัง รู้บทบาทว่าเขาทำอะไร นะครับแล้วมันมีระเบียบการประชุมนะประชุมปีหนึ่งกี่ครั้ง แล้วอำนาจของเขาเนะเขาจะต้องทำอะไรบ้างเขารู้หรือยัง ฝากนะครับตัวนี้สำคัญนะ ถ้าเขาไม่รู้เวลาเขาถามเนี่ยนี่ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาทำอะไรมั่งทำนั่นทำนี่ไม่รู้เรื่อง มาอยู่ครับโรงเรียนตอนเพิ่นเฮ็ด กฐินกับเฮ็ดปลาปลาล่ะครับ มาย่ำนั่นนะมาเฮ็ดหยังโอ้มาซอยเพิ่น ซอยเฮ็ดต้นเงินต้นทองเฮียคนแน่พี่เอาเงินมาสมทบ แต่อย่างอื่นมันต้องมีนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาสมศเขามาปุ๊บวันแรกเนี่ยหลังจากที่เราต้อนรับอะไรเสร็จปุ๊บ เขาจะเรียกคณะกรรมการสถานศึกษาอยู่ก่อนเพื่อที่จะพบคุยกันก่อนนะครับ นี่จะเจอก่อนนะเจอก่อน นะเท่าที่ผมไปสังเกตการมาทุกที่เนี่ย นะเพราะฉะนั้นเอาดีๆนะครับตรงนี้ มีอะไรถามอีกครับ ไม่เป็นไร นะหลังจากวันนี้ผมขอชื่นชม นะทุกท่านที่ได้นำเสนอ ว่าท่านไม่ได้ละทิ้งตรงนี้หลังจากที่ผมเคยมาครั้งก่อนนู้น แล้วก็มาคุยกันในลักษณะนี้แหละ เสร็จแล้วจากการที่พวกเราได้แบ่งกลุ่มรับผิดชอบแต่ละมาตรฐานตรงนี้ นะถือว่ารับผิดชอบได้ดี นะมีข้อมูลนำเสนอมีอะไรต่างๆแต่เพียงแต่ว่าในสิ่งที่ท่านนำเสนอนะมันก็คือบทบาทหน้าที่ของผู้คน ไม่ใช่ของเราหอบแฟ้มอ้อยๆเนี่ยของฉันนะไม่ใช่ ของฉันก็คือของทุกคนเพียงแต่เราเป็นเลขางานเป็นเจ้าภาพของงาน ทุกอย่างต้องพูดแล้วรับทราบรับรู้ นำไปสู่การปฏิบัติร่วมกัน นะครับ ทำยังไงเราถึงจะแชร์ตรงนี้ได้วันนี้ก็สะท้อน ได้ประมาณ 8-9 มาตรฐานนะที่นำเสนอไปตรงนี้พอเห็นลู่แล้วเห็นแนวแล้วมันไปได้แล้ว ชัดเจนแล้วแต่ทำยังไง จะเกิดความมั่นใจตรงนั้น ผมกับดร.ธนบดีจะขอชื่นชม นะครับ ขอชื่นชมผลงานของเราที่นำเสนอวันนี้จะขอชื่นชมในโอกาสต่อไป กำหนดให้ผมได้ไหมประมาณเมื่อไหร่ มาชื่นชมนะครับ เมื่อไหร่ เป็นข้อตกลงร่วมกันนี่แหละ ไม่ต้องให้ผอ.กำหนดหรอกเอาพวกเรานี่แหละเพราะพวกเราปฏิบัติเอาเมื่อไหร่ครับ เนี่ยที่เรานำเสนอส่วนไหนที่มันยังไม่ประติดประต่อส่วนไหนที่มันยัง ไม่ชัดเจนเนี่ยเรามาตกลงว่าเราจะไปทำให้มันเข้าลู่เข้ากรอบ แล้วให้มันเป็นปัจจุบัน เนาะถ้า3 ปีก็ไปหาว่าไอ้3 ปีมันอยู่ใส นะครับเสร็จแล้วเราจะมีการชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะท่านผอ.ดีไหมครับ
ตามปฏิทิน
เอา
ปฏิทินที่ท่าน
30 มิถุนาใช่ไหม30 มิถุนารู้สึกว่าเอ็ดบัญชีต้องอยู่ ไม่เป็นไรนะ เอาประมาณเดือนไหนก่อนเนาะยังกำหนดวันที่ไม่ได้เอาประมาณเดือนไหน มิถุนาช่วงไหนกลางเดือนปลายเดือนคร่าวๆปลายเดือนเนาะ
ตามปฏิทินของท่าน
รู้สึกว่าวันที่30มีเสือเพลอนะ มีเสือเพลอครับ30ผมเขียนไว้แล้ว30มิถุนาเสือเพลอ เพราะนั้น30วันศุกร์ เอาว่าละวันเสาร์วันที่31วะ เอาไหม ถ้าเอาบอกนะเดี๋ยวผมจะไปลงปฏิทินแล้วก็แจ้งไว้ตรงนี้เลย ว่าเราตกลงกันแล้วว่าเอาวันเสาร์30วันศุกร์ ฮะ3 กรกฎาคมวันอะไรวันจันทร์ วันศุกร์ มาเบิ่งดีๆปฏิทินเนี่ยนะฮะตัวกัน เปิดดูดิปฏิทิน วันไหนครับ วันจันทร์คนละปีวะ เนี่ยปีแล้วมันลงเสาร์เนี่ยเอาดูให้หน่อยครับ เสือเพอวันสุดท้ายของเขาคือวันที่30มิถุนา
แต่ปฏิทินที่ท่านส่งมาโรงเรียนท่านก็บอกว่าอุดรธรรมานุสรณ์30
ไม่ใช่30พฤษภาครับ ไม่ใช่มิถุนา เลื่อนมาใช่ไหมวันที่ไหนผมจะอาจจะจำสับสน
ไม่ใช่ค่ะ 30มิถุนาค่ะ
30 มิถุนาใช่ไหม
ค่ะ
ถ้า30มิถุนาเอาวันนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบว่ามันหลายลงผมอาจจะจำผิดแต่ท่านยังยืนยันว่าของเรา30มิถุนา เอาวันนั้นนะ
ไม่ใช่ว่าเรายืนยันนะคะท่านน่ะส่งปฏิทินมา
ครับจะยืนยันตามนั้นยังไง
มันมี โรงแรกน่ะที่ท่านจะมา28พฤษภาอุดรธรรมานุสรณ์แล้วท่านก็ไล่ไป 30 แล้วปิดท้ายด้วยอุดรธรรมานุสรณ์
ครับ โอ้ใช่รอบที่สอง ถูกต้องแล้วครับขออภัยที่บอกว่าเสือเพลินแท้ที่จริงก็คืออุดรธรรมานุสรณ์นะครับใช่แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วสมองสับสนตกลงมาตามนี้นะ30นะ 30 มิถุนา นะขอมาใช่อะไรนะมาชื่นชมที่เรานำเสนอตรงนี้นะ ใครจะปฏิเสธมีไหมครับ 2557 นี่หรอ เจ้าเอ้ยเจ้าไปหา8 หา 9ถามอีกไหมครับถามอีกไหม แจ้ง ว่า เห็นไหมครับมีคนเสนอแล้วว่าแฟ้มที่เรา ดูแลอยู่ตรงนี้จะไม่หวงแฟ้ม จะไม่กอดแฟ้มอ้อยไว้ไว้เสมอว่า แต่ทำยังไงคราวนี้เรามีข้อมูลแล้วเราแชร์กันแบ่งปันกันเพราะว่าหลายงานหลายกิจกรรมหลายโครงการมันก็ไปสอดแทรกอยู่ตามมาตรฐานและตัว ชี้หลายๆตัว เพราะนั้นก็ประสานกันเอาเนาะ อยู่โรงเรียนเดียวกันคุยกันได้อยู่หรอก ย่ามประชุมย่ามนั่นน้ำนี่ก็เอามาคุยกัน ขอนะครับว่ามีการประชุมทีไรขอให้เอาประเด็นนี้มาพูดกันด้วย ในการประชุมอย่าละเลยตรงนี้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันจะได้ชัดเจนมันจะได้เข้มแข็ง เราจะได้ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นะเรื่องอื่นก็ไม่ว่ากันก็พูดไปแต่เรื่องนี้ขอให้เอาเข้าทุกวาระ นะครับโอเคถามอีกไหมครับ ไม่ถาม ข้างหลังถามไหมครับ เมื่อไม่มีคนถามนะครับ ก็ผมกับดร.ธนบดีดร.เกษรีอยู่ที่นั่น ไปหาได้ตลอดไปคุยกันได้ตลอดนะครับมีอะไรก็เราจะแชร์กัน นะครับ เราคงไม่ทิ้งให้โรงเรียนเดินไป คนเดียวหรอกครับยังมีศึกษานิเทศ นะครับที่จะเป็นเพื่อนที่จะร่วมเดินทางกับท่านมีอะไรเราดูแลกันช่วยเหลือกัน มาวันนี้ผมอาจจะพูดเสียงดัง อาจจะ พูดในสิ่งที่ ไม่พึงประสงค์ไม่พึงพอใจต้องขออภัยเพราะเราคุยกันแล้วว่าเรามาวันนี้เราจะต้องพูดความจริง เราจะไม่โกรธกัน ถ้าหากว่าเราเปิดใจให้กันการขับเคลื่อนการดำเนินงานมันก็จะบรรลุสู่เป้าหมายนะครับสำหรับวันนี้ผมและก็ดร.ธนบดีต้องขออนุญาตนะครับขอขอบคุณครับ
เอาผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฟังดูก็ ท่านก็สอดแทรกได้ดีนะครับ เหมือนกับทอล์กโชว์เลยเนาะ น่าจะได้นะครับ ที่ว่าจะไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่าสนใจอยู่นะ แต่ต้องไปโอเปกอวอร์ดก่อน
ไป
อ๋อ
ก่อนนะไป
ก็เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการที่น่าสนใจนะครับ แต่ประชุมปฏิบัติการนี่เขาบอกว่าสาระสำคัญก็คือ คนที่มาประชุมนี่คนที่มีประสบการณ์พอสมควรนะ ประเภทโนเนมมาประชุมเชิงปฏิบัติการไม่ได้ เพราะนั้นถ้าไปประชุมที่ไหนก็ขึ้นว่าประชุมเชิงปฏิบัติการเนี่ยคนที่ไปประชุมนะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนั่นแสดงว่าผิดความหมายนะ คนประชุมปฏิบัติการนี่ก็คือ ให้มา ให้หัวข้อแล้วก็จะช่วยกัน ให้ข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับท่านก็ยิงประเด็นแต่ละอย่างมาอย่างนี้ ทีนี้อันที่สองที่ผมสังเกตนะ ก็จะได้ความรู้หนึ่งว่า ตอนนี้คณะครูเป็นนักเรียน นะครับเราก็จะได้ความรู้ทุกคนนะว่าเราไปสอนหน้าชั้นเรียนนะนักเรียนเรียนตั้งแต่ชั่วโมงแรกถึงชั่วโมงสุดท้ายมีอาการเป็นอย่างไรก็ กรุณาสงสารนักเรียนด้วยนะ กรุณาสงสารนักเรียนว่ามันอย่างนี้จริงๆนะมันอย่างนี้จริงๆบางทีอันนี้ดีนะมีแอร์นะแต่ลูกหลานเรามันร้อนเนาะมันร้อนครับ คนที่สอนช่วงบ่าย ก็ให้เข้าใจลูกหลานนะบางทีมันได้ไม่เยอะหรอกอันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อสอบท่านออกข้อสอบมาเนี่ยไม่รู้จะได้มันจะได้คะแนนถึงครึ่งห้องไหมนะครับจะสอบผ่านตามที่ท่านบรรยายได้ถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ก็ให้คะแนนความตั้งใจนะคะแนนจิตพิสัยได้เต็มเลยนะวันนี้ได้เต็มนี้ก็ผ่านเพราะเชื่อว่าท่านไปทำ ก็จะได้อะไรจากการทำเพราะว่าฟังเฉยๆไม่ทำนี่ เข้าใจดีขนาดไหนก็ตามแต่ไม่ได้ทำเลยก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับทีนี้ การประเมินโรงเรียนในประมาณโรงเรียน รอบ3ประเมินคุณภาพรอบ3ผมอยู่สิริวัณวลีก็ประเมินไปนะครับกรรมการมาก็ ทุกที่นะครับมาวันแรกเนี่ยครึ่งวันแรกนี่เข้มมากซีเรียสมาก เราก็ยิ้มไม่ค่อยออกนะครับ แต่พอเลยไปช่วงบ่ายก็เริ่มดีเพราะว่ามั่นใจว่าครูแต่โรงเรียนมีเทคนิคดีนะทำให้กรรมการยิ้มได้นะครับแล้วก็จะแนะนำอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะธรรมานุสรณ์ผมว่าเยี่ยมนะว่าเนี่ยไม่นานเนี่ยท่านสน.ท่านยิ้มท่านสบายใจนะครับ กรรมการมาก็คงจะเป็นเหมือนกันแต่ท่านบอกโอ้ย สิริวัณวลีนี่ดีดีอะไรก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีหมดแต่ประเมินไม่ผ่าน เพราะอะไรไม่ผ่านมีมาตรฐานเดียวก็มาตรฐานที่5ไม่ผ่านครับอันอื่นนี่ฉลุยหมดนะครับฉลุยหมด เขาถามยังไงเขามาดูหลักฐานไงก็เหมือนท่านว่าคือ3เส้าเนาะ ก็มาดูหลักฐานที่เราทำ3 ปีตอนนี้เห็นแฟ้มก็ทำ3 ปีอันที่2ก็มาสัมภาษณ์นะ แล้วก็มาสังเกตคำว่า3เส้าคือตั้งแต่2อย่างคือไม่อยากดูอย่างเดียวกลัวว่ามันจะเป็นข้อมูลทางเดียวจะเป็นเท็จมาดูแฟ้มว่าโอ้ให้ผ่านเลยถามนักเรียนหน่อย ครูเคยพาสวดมนต์ไหมไม่เคยเลยนะแต่อย่างนี้ไม่กลัวนะ ให้เขาไปถามเลย นักเรียนครูเคยพาสวดมนต์ไหมโอ้สวดทุกวันศุกร์เลยครับอย่างนี้ก็สบายใจแล้วเป็นไงแต่งชุดขาวไหมวันพระอย่างเงี้ยได้ก็อย่างนี้นะเรื่องกีฬาเรื่องสุขภาพมีการตรวจอะไรกันไหมก็ได้อย่างนี้นะครับ เวลาพูดแล้วมีชอบมีโทรศัพท์มา นะฮะ ก็เป็นการประเมินแบบ3เท่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเขามาเขาก็ไม่รู้มาแค่3วันก็แต่ว่าประเด็นแรกก็คือหลักฐานเอกสารไว้เยอะแต่สิริวัณวลีเขาโชคดีอย่างหนึ่งคือเขาเป็นวัฒนธรรมตกลงกันเหมือนท่านว่าตกลงไหมจะดูวันไหนนะเขานี่คือกิจกรรมที่ทำอะไรในรอบปีทำเสร็จไม่เกิน3วันต้องส่งประกัน ไม่ส่งมาได้เจ้าหน้าที่ประกันตามเอาเลยนะ <laughs> แล้วจะเป็นรูปเล่มวางวางวางก็ได้พอหลักฐาน3ปีไม่ได้เพราะมีห้องเลยทีนี้ก็เป็นห้องจัดไว้เรียงเลยปีที่1ปีที่2 3เรียงครบ มันก็เลยสบายแต่ว่า ผมถามอาจารย์สุรางเรายังเก็บหลักฐานได้ไม่ ยังไม่ครบแต่ว่าคุณครูก็ทำอยู่เนาะความเป็นจริงคือทำแต่ว่ายังรวบรวมตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะครบ อันที่สองมาถาม เด็กกับผู้ปกครองแน่นอนถามที่ท่านว่านะเราก็ไม่น่าหนักใจเพราะว่าโรงเรียนเรามา39ปีแล้วต่อไปทำอะไรก็แผนเป็นยังไงก็ทำจริงอย่างนั้นแหละ ใครจะมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ตีลังการอเลยนะครับอันนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกคนก็เป็นครูมืออาชีพแล้วเนาะชำนาญการ พิเศษเนาะชำนาญการพิเศษนะโอ้ทำไมใช่ชำนาญธรรมดาชำนาญการเฉยๆนี่อย่างพยาบาลชำนาญการโอ้โหเขาก็คุยโอ้แล้วยืดชำนาญการทีนี้ไอ้หัวหน้าเขาคนเดียวนะในโรงพยาบาลเขาชำนาญการพิเศษเนี่ยโอ้โหทีนี้อยู่บนฟ้าเลยนะเนี่ยเขาบอกเขาชำนาญการพิเศษแต่มาดูครูเต็มโรงเรียนนะชำนาญการพิเศษ <laughs> สู้เราไม่ได้เลยเขาจะชำนาญการพิเศษเนี่ยชำนาญจริงๆนะฮะทีนี้ก็ ทุกอย่างนะครับก็วันนี้เป็นความรู้ทุกอย่างในการใช้เวลานี้1วันเต็มๆคือให้เวลาสำหรับการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับท่านก็ได้ยินท่านวิทยากรนะครับทีนี้ก็เหมือนกับท่าน ผมดูนะในฐานะที่ผมสังเกตก็ถือว่า ผู้เข้ารับการนิเทศเหมือนกัน ก็เหมือนไอเราเคยเห็นเขาขายขนมครกไหมครับ แม่ค้าก็จะหยอดเป็นหลุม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 หยอดไป ไอ้หลุมนี้หยอดไปเต็มเลยไปท้ายๆเกิดมันรั่วไปหยอดไปแล้วก็มันก็หายไปหยอดไปแล้วก็หายไปเพราะฉะนั้นก็ไอ้ตรงที่มันรั่วไปก็ฝากหลุมที่มันรั่วไปก็ไปเติมเต็มกันเพราะว่าเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับโดยมีคุณครูสุรางเนี่ยเป็น ผู้รับผิดชอบที่จะไปอุดรูรั่วให้เนาะ บอกกันอย่างพี่แบบน้องด้วยความรักและห่วงใย ผมกับท่านรองก็จะไปบางทีก็จะไปซื้ออันใหม่ให้เลยนะอันที่มันรั่วนะจะได้ให้มันครบเนาะท่านมา ท่านก็จะมาชื่นชมนะ ก็อยากให้ท่านสบายใจเพราะว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับนะท่านสน.เสถียรนี่เป็นห่วงสี่โรงเรียนนี้นะ ที่จริงท่านก็ระเหยก็ได้เอ๊ะ